สบายดีมินิสัาพี่น้องมาเห็ดเมนูอันลิ้นงัวงพัดใส่ซอสเนาะหรือว่าฝรั่งเพิ่นเอิญลาล่องเดอะเบิร์กอลัสซอสปิกองสำหรับสูตรเลทที่เห็ดธรรมดามาซม,มกันเบิางเลยอันนี้ก็เสเมียนอันลิ้นงัวเนาะพี่น้องค่อยล้างแช่น้ำอันน้ำส้มใส่สูปะไว้สักโมงหนึ่ง้อพี่น้องเพื่อให้มันอันสะอาดนะใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงแกง อันนี้บ่ฮู้บ้านเฮาเขาเอิ้นอันแม่นต้นอีหยังเนาะอันนี้แม่นอันสมุนไพรฝรั่งเนาะฝรั่งเขาเอิ้นเลือกตั้งกะสมีอันใบกะวานหรือว่าฝรั่งเพิ่นเอิ้นลูรีอันนี้กะสิแม่นหอมบัวแดง3หัวอันนี้กะสิแม่นอันกลูดเจโรฟสิเสียบใส่หัวหอมบัวใหญ่นี่ใส่อันอันตัวนี้แม่นเครื่องอันเครื่องเทศฝรั่งเด้อสมุนไพรฝรั่ง ก็ใส่น้ำน้ำให้มันท่วมอันดิ้นหัวเลยเด้ออันนี้เป็นนี้ก็ใส่แครอทลงไปซองหัวเนาะเล้วเป็นนี่ฮะก็อัดไว้ตัวนี้ข่อยต้มโดยหม้อดันความห่อนเด้อต้มประมาณนะสมงเคร่งนั่อแหละหรือว่าซิต้มในหม้อธรรมดาก็ได้แต่ว่าต้องต้มให้อันจนลิ้นมันเปื่อยมันสุกดีนะพี่น้องมันจึงบนิ่มเป็นนี่ฮะก็จะมาผัดอันซอสเนาะใส่น้ำมันลงไปประมาณนะ นึ่งบวงแกงในเมื่อน้ำมันมันหอน่อนหลักกระแสนคิงลงไปคิงในใส่ห้ากัมเน้อกระเทียมสีงิ้มหอมบัวแดงในสองหัวหอมหัวใหญ่ในหัวหนึ่งแล้วหักกระพัดให้เรื่องมันพร้อมก่อนเนาะในเมื่อเัาพัดเรื่องมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่มักเผ็ดใหญ่เนาะฝรั่งเคินพัวรงหรือว่ามักเผ็ดหวานใส่แหนวละครึ่งเด้อสีแดงครึ่งน่วยสีเขียวครึ่งนวยสีเหลืองครึ่งน่วย ใส่มะเล่นเลงไปซองหน่วยใส่มกเขือเสดลงไปสองหน่วยทว่าบกินเผ็ดกับบต้องใส่เนะพัดไปให้อันผักมันสุกก่อนเนาะจนให้มันเปื่อยนะ่นองมันเริ่มสุกแล้วเป็นที่ก็ใส่อันซอสมกเล่นเลงไปเนาะใส่อันกับหนึ่งสองร้อยกรัมอันนี้ก็ใส่พริกไทยลงไป พี่ไคยนี่มากหลายมากน้อยก็แล้วแต่เด้อใส่ประมาณนี้ใส่เกลือลงไป2อ่วงกาแฟอันนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งบวงกาแฟเนาะตัดลดอันส้มนะพี่น้องเพราะว่าใส่ซอสบังเล่นมันจะออกส้มใส่น้อยนึงอยากใส่แป้งหนวก็ใส่ได้เนาะ สูตรฝรั่งแท้ๆทเขาจะใส่น้ําตาลเป็นแฮกัสต้มต่อ,ตอ,ตอประมาณ15านาทีเนาะให้เครื่องประสมมันเข้ากันดีเนาะเขาจะต้มด้วยไฟอ่อนเด้อกับฝามอปิดแบบนี้ไฟอ่อนสุด1ิหนาทีผ่านไปเพิ่นซอสมันก็สิเค็มข้นแบบนี้วบบเป็นแฮก็สซิมรสชาติเบิ่งเนาะสำหรับค่คยใส่นพอดีพี่เนาะอยากใส่แป้งหนวก,ก็ใส่ลงไปเป็นเฮก็สิทาให้อัน ดินง้วดิเหาต้มไหวเมื่อกี้เนาะทายมันสุกแล้วเ่าจึงปาดใส่ในซอสเลยในเมื่อเขาต้มสมองสโมงครึ่งได้แล้วบบดนี้เราก็จะเอาขึ้นเลยปลาดแบบนี้นะจึงหลอกไายบดนี้คอยชิลโลกเอาอันตูข้ขาวๆนี้ออกเนาะ หลอกแบบนี้จนเบิดอันนี้ห่อหลอกออกเบิดแล้วน,นีหกสิปาดเห็ดป็นต้อนเนาะต้าเนาะเปือ่อยดีพอดีกำลังกินนะมันจะบ่นยากแล้วก็มันเกาะสีบอเละน,นะพอดีกินเดี๋ยวหากใส่ในหม้อซอสเอาเลยเนาะต้าแซบชิ้นเนาต้มแบบนี้เลยซ้สมใส่กับซอสแบบนี้แบบไรเดอร์ เนี่ก็ใส่หอมป้อมลงไปะเขืหวานน้ำมะเขือว่าเขือหวานไดนะตกแต่งให้มันงามซื่อๆเนี่พี่น้องเขาปรุงเรียบร้อยแล้วก็ค้นแบบนี้เนาะให้อันให้ซอสเมันเข้าถั่วทึ่งอันลินนะ้นเนาะคือแบบเผาเห็ดอันเสื่อมละทูนแหละพี่น้องเรียบร้อยกินกับข้าวเจ้ากินกับอันข้าวเหนียวก็ได้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทำมากก็กดไลค์ถึงแจก็กดแชร์ให้เด้อสมใหม่เลยบ๊ายบาย